สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา test การล้างหน้านะคะ ล้างหน้าเนาะก็ก่อนอาบน้ำเราก็ต้องล้างหน้าเช้าแล้วก็เย็นนะคะ วันนี้จะมา test นะคะ กับสบู่ตัวนี้ สบู่ตัวนี้ใช้มานะคะ ก็สักพักใหญ่ๆแล้วแหละนะคะก็ประมาณแบบหลายเดือนนะคะ ประมาณน่าจะ 2-3 เดือนได้แล้วเนาะเพราะว่า ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกเลยว่า ไม่คิดที่จะใช้นะคะ เพราะว่าหน้ามันพังเยอะมากนะคะ แต่ได้ใช้น่ะ ก็เลยแบบว่าเพราะอะไรถึงได้ใช้นะคะ เพราะว่าโฟมล้างหน้ามันหมดนะคะ ที่เราใช้โฟมล้างหน้า ก็เลยมีโอกาสนะคะ เพราะว่าน้องส่งมาให้ แต่เราไม่คิดที่จะใช้เลย ปล่อยไว้นานมากนะคะ เพราะว่าคิดเสมอนะคะ ว่าคงไม่มีโอกาสหายแล้วกับหน้าของเรานะคะ ในที่สุดนะคะ เมื่อ โฟมมันหมดเนาะ ก็ได้หยิบนะคะ ตัวนี้มาใช้บอกเลยนะคะว่าตัวเนี้ยมันอ่อนนุ่มชุ่มกับทุกสภาพผิวมากนะคะ แล้วมันปรับให้รูขุมขนเรานะคะ กระชับแล้วก็เล็กลงจริงๆนะคะ กับสบู่ตัวนี้เนาะ เป็นสบู่ที่ล้างหน้าโดยตรงนะคะ ใครที่ชอบฟองเยอะนะคะ ฟองแบบวิปครีมเนาะ เป็นสิว เป็นฝ้า เป็นกระต้องลองนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเพิ่งหลงเชื่อนะคะ ทุกคนต้องลองใช้ก่อน เพราะว่าตัวของนะคะ ตัวของพี่เองใช้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วชอบนะคะ ชอบตรงที่ว่ามันเป็นฟองเยอะๆ ฟองนุ่มๆเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองนะคะอันนี้ก็คือว่าเป็นตัวที่ว่าใช้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ ขนาดมันก็จะเนี่ยเนาะใช้มาต่อเนื่องกันเลยนะคะ ถุง ตีฟองนะคะ ใส่กับถุงตีฟองเนาะ เดี๋ยวจะมาทดลองให้นะคะเอาน้ำแบบว่าใส่หน้าไปเล็กน้อยแบบนี้นะคะ นี่ มันจะเยอะเห็นไหมคะ ฟองมันจะเยอะมาก ฟองเยอะฟองนุ่มมากนะคะ เอามาบนหน้าเห็นไหมฟองมันจะละเอียดมากนะคะ ทุกคนไม่ต้องนี่นะคะ สัมผัสนุ่มมากแล้วก็ชุ่มทำให้หน้าเงาหน้าสว่างแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะใช้ไปแบบนี้เลยเนาะอ่ะเทสก่อนนะคะ ปิดกั้นเยอะมากนะคะ ช่วงนี้ปิดกั้นเยอะมากนะ นี่ใช้แบบนี้ไปเลยนะคะ ใช้อย่างต่อเนื่องเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ มาร์กไว้แบบนี้เห็นไหมคะทุกคนฟองมันจะนุ่มนะคะ ฟองมันจะนุ่มแล้วก็ชุ่มนะคะ มันทำให้หน้าแบบเหี่ยวๆหน้าแก่ๆของเราอะนะคะ มันทำให้มีแบบชีวิตชีวา มันทำให้ดูดี มันทำให้ออร่านะคะ มันทำให้ผิวแบบนุ่มชุ่มนะคะ เชื่อไหมแค่การล้างหน้าขั้นตอนแรก มันทำให้สิวฝ้านะคะ ที่เราเป็นอยู่บนใบหน้าเราอะนะคะ มันไม่ใช่ว่าหายมันสลายไปนะคะ มันก็จะช่วยแบบอ่ะตรงไหนเป็นสิวเป็นฝ้านะคะ ก็กดกดนวดนวดเข้าไปเห็นไหมคะเนี่ยฟองมันจะเยอะนะคะ ชอบตรงที่ฟองมันเยอะเนาะเห็นไหมฟองมันจะเหมือนวิปครีมแบบนี้เลยนะคะ ฟองมันจะเหมือนวิปครีมแบบนี้ นี่แหละนะคะ ความชอบของมันนะคะ ความชอบของวิปครีมแบบนี้เลยนะคะอ่ะ นวดนวดไปบีบบีบนวดนวดไปอย่างนี้นะคะ บนหน้า บีบบีบนวดนวดไปเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนาะล้างหน้าไปแบบนี้นะคะ ก่อนอาบน้ำตอนเช้าเนาะนี่ ถ้าเรายิ่งแบบว่ามีเวลานะคะมาร์กไว้ 3-5 นาทีเนาะสัก 5 นาที 10 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครมีเวลานะ ตัวของแม่ค้านะคะจะชอบนะคะ ตัวของป้าเก่งจะชอบมากคือได้ทำแบบนี้ไง ได้แบบมาร์กอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นเหมือนวิกโฟมแบบนี้เลยนะคะเครื่องสำอางนะคะ สิ่งที่มันแบบว่าอุดตันบนใบหน้าอย่างเงี้ยมันหายได้นะคะ มันไม่ได้หายขาดนะ มันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะคะ ตอนแรกนะคะก็ไม่ชอบหรอกนะคะ สินค้าที่มันในเน็ตก็ไม่ชอบนะคะ เพราะว่า กลัวมันจะมีสารนะคะ เพราะว่าหน้าเรานะ่ะมันแพ้สารสเตียรอยด์นะคะ แล้วก็เป็นสิวเนาะดูแลยังไงมันก็ไม่หายขาดนะคะ แพ้สารสเตียรอยด์แบบแพ้หนักมากนะคะ เข้าไปดูรีวิวได้เลยนะคะ แพ้สารสเตียรอยด์แบบสุดๆนะคะ เอามาล้างหน้าแบบนี้นะคะ ใครที่เป็นสิวนะคะ ใครที่เป็นฝ้าเนาะฝ้าตรงแก้มนะคะ กดไป ใครอยากหน้าแบบธรรมชาตินะคะ หน้าแบบว่าอ่ะกูอยากหน้าธรรมชาติแหละนะคะ กูไม่อยากแบบว่าจะเมคนะคะ ไปไหนไม่ต้องเมคนะคะ ไปไหนแบบไม่ต้องเมคเลยหน้าสดนะคะ ก็ใช้ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ใช้แบบนี้เนาะ ขั้นตอนแรกใช้แบบนี้ไปเลยนะคะ ใช้กับสบู่แบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ มาร์กไปนะคะ มีเวลาคือ ทิ้งไว้เลยนะคะ สัก 5 นาที 10 นาที ใครมีเวลาตอนเช้าก่อนอาบน้ำนะคะ มาร์กไปแบบนี้ 3-5 นาทีนะคะ มาร์กไปไม่แบบว่าไม่มีการระคายเคืองนะ เพราะว่ามันจะเป็นสบู่ที่แบบมีทองคำขาวด้วยนะคะ แล้วเป็นสบู่ที่อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวนะคะ ต้องลองเอาไปใช้นะคะ เนี่ยเนื้อมันจะ สัมผัสนะคะได้เลยว่าเฮ้ยมันละเอียดนะคะ เนื้อมันละเอียดมาก แล้วมันเหมือนมีวิปครีมมาทาอยู่บนหน้านะคะ มันเหมือนมีครีมอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบมาทำให้แบบเฮ้ยหน้าเนียนนะคะ หน้าเนียนหน้าฉ่ำนะคะ แล้วแลดูแบบว่าเป็นธรรมชาติหน้าเด็กนะคะ หน้าเด็กหน้ากระจ่างใสเนาะ ใครที่สนใจนะคะ เนี่ยนะคะป้าเก่งมีแบบว่าถุงตีฟองให้ทุกคนด้วยนะคะ มีถุงตีฟองแถมไปด้วยนะคะ ก้อนละ 129 บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งเนาะ ก้อนละ 129 บาทนะคะ ยังไม่รวมค่าจัดส่ง 1 ก้อนใช้ได้นานเป็นเดือน 2 เดือนนะคะ 1 ก้อนนะคะ อันเนี้ยนะคะก็จะเข้า 2 เดือนแล้วแหละนะคะ เหลือแค่นี้นะคะ ก้อนหนึ่งมันก็จะเป็นก้อนใหญ่นะ ก้อนหนึ่งก้อนใหญ่มากนะคะ ก้อนขนาดของก้อนมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ทุกคนนี่นะคะ ก้อนจะใหญ่แบบนี้นะ แต่อันนี้ก็คือตัวที่ป้าเก่งใช้อย่างต่อเนื่องเห็นไหมคะ ใช้อย่างต่อเนื่องก็จะเหลือแค่ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมโฟมมันละเอียดนะคะ มันไม่เป็นน้ำมันไม่เยิ้มนะคะ มันทำให้แบบว่าอะเพราะว่าใต้ชั้นผิวหนังของเราทุกคนเชื่อไหมมันมีถึง3ชั้น4ชั้นเลยนะคะ ฝ้าเราไม่รู้ว่าฝ้ามันเกาะแค่บนผนังใบหน้านะคะ บนหนังหน้าหรือว่ามันเกาะไปจนลึกถึงชั้นที่2ชั้นที่3นะคะ การดูแลนะคะต้องดูแลอย่างดี ดูแลอย่างทั่วถึงเนาะสำหรับใครที่ทำงานตากแดดนะคะทำนาทำไร่ทำสวนนะคะ เหมือนกับป้าเก่งนะ ต้องลองเอาไปใช้ดูนะคะ โอ้ถ้าป้าเก่งใช้ตั้งนานนะคะ หน้าป้าเก่งก็คงจะดีไปแล้วเนาะหน้าก็คงจะดีไปแล้วนะคะ แต่เนี่ยนะคะโอ้โหกว่าจะใช้นะคะ ก็นั่งมองมันเป็นเดือนๆนะคะ นั่งมองมันเป็นเดือนๆนะคะ ใช้กับตัวเอง สินค้านะคะตัวนี้เป็นของบริษัท PKD นะคะ ป้าเก่งใช้กับตัวเองมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ถึงได้รู้ถึงสรรพคุณของเขานะคะว่ามันช่วยอะไรบ้าง ใครที่แบบว่าเป็นสิวอักเสบ สิวอุดตันนะคะโคตรพ่อโคตรแม่สิวเนาะหรือว่าจะเป็นนะคะพวกฝ้ารอยดำรอยแดงนะคะ หน้าดำหน้าหมองคล้ำนะคะ หน้าไม่เรียบไม่เนียนนะคะ ลองดูเนาะลองเอาไปใช้นะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ 1 ก้อน 60 กรัมนะคะ ราคา 129 บาท ใช้ได้นานเป็นเดือน 2 เดือนเนาะเนี่ยมาร์กไว้อย่างนี้เลยนะคะเห็นไหมยิ่งมาร์กไว้สักประมาณสัก10 นาที ถ้ามีเวลานะคะ มีเวลาเนาะมันใช้ แทนโฟมล้างหน้า แทนพวก cleansing อะไรได้เลยนะคะเนี่ยก็ล้างไปแบบนี้เลยนะคะมาร์กไปแบบนี้เลยเห็นไหมฟองมันจะละเอียดฟองมันจะนุ่มนะคะ ฟองใหญ่มาก อ่ะไม่เคยมาร์กสักทีนะคะ ปกติจะแพ้มากนะคะ ใช้อะไรก็คือหน้าเรามีสารสเตียรอยด์เนาะหน้าเราแบบว่าแพ้มีสารสเตียรอยด์นะคะ ก็จะใช้แบบตัวนี้ไปแบบนี้ มาร์กไปเลย 3-5 นาทีนะคะ ทุกคน อันนี้ก็มาร์กไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีเวลาก็จะมาแบบว่า ไลฟ์ให้นะคะ มีเวลาก็จะมาไลฟ์ให้เนาะ เมื่อก่อนนะคะ ใช้ไปแรกๆอ่ะสิวมันผุดขึ้นนะคะ ก็ตกใจนะ แต่ก็คือเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะคะ ไม่มีอะไรจะพังแล้วนะคะ หน้าพังมากแล้วนะคะ นี่ อันนี้มันเป็นสบู่นะ เป็นสบู่ P Herb นะคะ เป็นสบู่ P Herb Soap P สบู่สมุนไพรนะทุกคน เห็นไหม มาร์กไปแบบนี้ 3-5 นาทีนะคะ ทุกคน แล้วทุกคนก็ล้างออกได้เลย คนใช้อย่างต่อเนื่อง ใช้มายาวนานนะคะ นี่ไปแบบนี้ ฝ้านะคะ เพราะว่าปกติแล้วป้าเก่งฝ้าเป็นแผ่นๆเลยที่หน้านะคะป้าเก่งก็ใช้แบบนี้ มันก็ก้อนละ100 กว่าบาทอะเนาะมันก็คุ้มนะคะ ก้อนละ100 กว่าบาทอะเอ้ยจริง ๆ ของถูกมันทำให้เราเป็นหายเป็นฝ้าได้นะคะ เมื่อก่อนไม่เชื่อนะคะว่าหน้ามันจะหายเป็นฝ้านะคะ แต่รอบนี้คือเชื่อจริง ๆนะคะ เชื่อจริง ๆนะคะ ว่าเฮ้ยมันยังมีสบู่ที่ช่วยนะคะ แล้วก็เอาจริงๆเลยคือ เราดูแลได้ทันนะคะ เอาจริงๆเลยเราดูแลได้ทัน เพราะปกติแล้วนะคะ ไม่อยากจะใช้อะไรแล้ว เพราะว่าหน้าพังมากนะคะ หน้าพังนะคะ ลูกเห็นลูกคิดว่าผีนะคะ ผัวเห็นนะคะ ผัวยังแบบว่าไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะคะ เพราะว่าหน้ามันพังมากนะคะ หน้าพังนะคะ ปลายปี 62 นะคะ หน้าพังเกิดจากอาการแบบแดดเยอะบ้างนะคะ ใช้ครีมนะคะ ไม่ถูกเนาะ ใช้ครีมแบบ มีสารบ้างนะคะ เราไม่รู้หรอกนะคะว่าสินค้าตัวไหนนะคะ มีแบบไหนเราต้องเลือกใช้ของเราเนาะเลือกใช้สินค้าของเราดูนะคะ เลือกใช้แล้วเราจะรู้นะคะว่าตัวไหนดีตัวไหนเหมาะกับเรานะคะ เนี่ยเห็นไหม มาร์กไปนะคะ 3-5 นาทีเดี๋ยวล้างออกให้ ให้เวลาเราก็ล้างออกเห็นไหมชอบนะคะ ชอบมากเนาะมันทำให้แบบว่าเฮ้ยรูขุมขนมันกระชับนะแล้วหน้ามันเด้งนะคะ แล้วมันไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องแบบ ปกปิดนะคะริ้วรอยไม่ต้องปกปิดสิวเนาะสามารถแบบหน้าสดๆได้ ไปไหนก็คือหน้าสดๆได้ จากเมื่อก่อนนะคะ ไปไหนจะต้องปกปิดนะคะ จะต้องแต่งหน้าแบบเหมือนงิ้วเนาะแต่งหน้าเหมือนงิ้วเหมือนลิเก ทุกคนเป็นไหมนะคะ แต่เนี่ยคือเราไม่ต้องเป็นนะคะ ใครนะคะ ใครบ้างท่านไหนบ้างนะคะ ที่เป็นสิวตอนนี้กำลังมองหาผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวช่วยเนาะในการบำรุงผิวหน้าตัวนี้เป็นขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือเป็นสบู่พีเฮิร์บเนาะขั้นตอนแรกในการแบบว่ารักษาสิวรักษาฝ้าเลยนะคะ ดูแลเนาะไม่มีใครดูแลให้เราได้ค่ะนะคะ ในเมื่อถ้าใช้มาเยอะใช้มาหลายยี่ห้อแล้วมันไม่ดีนะคะ ก็ต้องเลือกจนเหมาะกับตัวเองจริงไหมคะวันนี้นะคะได้เลือกสินค้าตัวนี้มันเหมาะนะคะ มันตอบโจทย์ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเหมาะกับทุกคนหรือเปล่านะคะ แต่คือตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่า มันเป็นสบู่ที่อ่อนโยนจริงๆนะคะ สบู่ที่อ่อนโยนต่อทุกสภาพนะคะ วันนี้ทุกคนยังไม่ต้องเชื่อนะคะ ขอแค่ทุกคนลองเข้าไปดูรีวิวนะคะ ลองเข้าไปดูว่าใบหน้าเยินๆครั้งแรกนะคะ กับตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงแค่ไหนเนาะ การที่เราได้นวดหน้านะคะ ได้นวดหน้าได้มีเวลาให้หน้า 5-10 นาที มันทำให้หน้าเรากระชับ หน้าเราแบบไหลเวียนนะคะ มันทำให้เลือดบนใบหน้าเราอะนะ มันไหลเวียนยิ่งขึ้นเพราะอะไรนะคะ คนเรา 30 กว่ายังไงต้องมีปัญหาอยู่แล้วนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเลือดนะคะ การไหลเวียนนะคะของน้ำการไหลเวียนของโลหิตในร่างกายเราจริงไหม นี่นะคะ ก้อนหนึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะล้างออก ด้วยน้ำสะอาดนะคะ สามีก็ดีเนาะมาต่อน้ำให้ตรงนี้ได้เลย เนี่ย ทุกคนหน้านิ่มมาก คนหน้านิ่มจริงๆนะคะ ลองเข้าไปดูได้นะคะว่าเฮ้ยก่อนที่เราอันนี้ลองเทสให้ดูเนาะเห็นไหม ทุกคนแบบว่าก็ไม่เคยแบบว่ามาร์กไว้ขนาดนี้นะคะปกติล้างแล้วก็เอาออกเลย นี่นะคะ หน้าก็จะออร่านิดนึง นี่นะคะมันก็จะนูเนียนนูใสนะคะเป็นธรรมชาติเนาะใครๆก็ต้องมองหาสิ่งดีๆนะคะแล้วหน้านะคือมันเป็นปัจจัยที่สำคัญใช่ไหมคะทุกคนที่เราจะต้องออกไปเจอผู้คนใช่ไหมการที่เราล้างหน้าให้สะอาดนะคะมันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะเมื่อก่อนคือทุกข์ใจแล้วก็เศร้าใจมากนะคะว่าเฮ้ยทำยังไงวะหน้ากูจะดีกลับมาคืนได้นะคะยอมแพ้แล้วนะคะตอนแรกคือยอมแพ้แล้วไม่คิดที่แบบว่าเฮ้ยยังไงหน้าคงไม่กลับมานะคะแต่ตัวเนี้ยบอกเลยว่าตอบโจทย์นะคะตอบโจทย์กับตัวของหน้าใบหน้าของป้าเก่งจริงๆนะคะใบหน้าที่แบบเอ้ย30กว่าแล้วนะคะใบหน้าที่มันเป็นฝ้านะคะเนี่ยหน้าคือหน้าตอนนี้คือหน้าสดๆแล้วนะคะมันล้างแบบสิ่งสกปรกออกจากบนใบหน้าเราได้จริงๆไม่ว่าเมื่อก่อนนะคะวิธีไหนก็ตามวิธีธรรมชาติวิธีไหนก็ช่างนะคะไปหาหมอ ไปกินยาซื้อยามากินยาแก้สิวยาแก้ฝ้าทำทุกวิถีทางแล้วนะคะทำทุกวิถีทางเชื่อไหมถ้าสมมุติว่า โฟมล้างหน้าวันนั้นไม่หมดนะคะบอกเลยว่าไม่มีโอกาสได้ใช้สบู่ตัวนี้เป็นสบู่ที่หอมมากนะคะเป็นสบู่ที่หอมละมุนนะคะมันมีแบบว่า มันมีแบบ สมุนไพรแล้วที่สำคัญนะคะมันทำให้ผิวหน้าเราน่ะเด้งๆนะคะผิวหน้าเด้งผิวหน้าเรากระชับนะคะแลดูแบบดูอ่อนกว่าวัยนะคะ ใครจะอยากแก่จริงไหมคะเนี่ยอันนี้คือหน้าสดแล้วนะ ลองเข้าไปดูนะคะเข้าไปดูหน้าเพจนะคะเข้าไปดูหน้าเพจได้เลยว่าหน้าเสียขนาดไหนนะคะต้องขอบคุณน้องนะคะที่แบบส่งสบู่ตัวนี้มาให้เนาะเอาจริงๆแล้วถ้าโฟมล้างหน้าวันนั้นไม่หมดนะคะก็คงไม่มีโอกาสได้ใช้แบบนี้ก็คงไม่มีโอกาสได้หน้าสวยคืออายเขานะคะหน้าเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะคะตรงนี้ก็เป็นแผ่นเลยนะคะเข้าใจว่าตัวเองมีหนวดนะคะแต่มันไม่ใช่นะคะมันเป็นฝ้าแล้วตรงนี้เป็นแผ่นมากกินยาก็แล้วค่ะนะคะคลินิกก็แล้วค่ะนะคะตัวไหนที่เขาว่าดีเอามาใช้หมดนะคะแต่ไม่หายขั้นตอนแรกของการล้างหน้านะคะ1ก้อน60กรัมใช้ได้นานนะคะเป็นเดือนๆเนาะเป็นเดือนเกือบ2เดือนนะอาตีไปเลยว่าประมาณเดือนครึ่งนะคะ129บาทยังไม่รวมค่าส่งนะคะยังไม่รวมค่าส่งนะคะค่าส่งเริ่มต้นแค่30บาทเนาะเป็น159บาทนะคะทุกคนนะคะเป็นการล้างหน้าที่มันอ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวจริงๆนะคะตัวนี้มีทองคำด้วยนะคะมีแบบว่าผงทองคำอยู่ในนี้นะคะมีแบบสมุนไพรล้วนๆเลยนะในนี้นะคะทุกคนต้องลองเอาไปใช้นะคะวันนี้ไม่ได้มาบอกทุกคนว่าเฮ้ยมึงต้องเชื่อเรานะคะต้องมาเชื่อนะคะต้องมาเชื่อเราต้องมาใช้กับเราทุกคนต้องดูทุกคนต้องตรวจสอบก่อนนะคะเพราะก่อนที่นะคะป้าเก่งจะใช้สินค้าตัวนี้ ป้าเก่งก็ตรวจสอบมาอย่างดีนะคะ ว่ามันจะถูกกับตัวเราจริงหรือเปล่า เพราะว่านะคะเราเคยใช้นะคะที่เกี่ยวกับในท้องตลาด เราเคยใช้แล้วหน้าเราพัง หน้าเราเสีย หน้าเราติดสาร คือไม่มีใครอยากให้ใบหน้าของตัวเองพังถูกไหมคะ เราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าพัง เพราะว่าหนึ่งไปซื้อกับข้าวนะคะ หน้าก็ต้องออกไปข้างนอก ไปตลาดหน้าก็ต้องออกไปข้างนอก ไปเจอผู้คนไปวัดไปวาหน้าก็ต้องออกไปข้างนอกจริงไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณหน้าพัง คุณกล้าไปไหมคะป้าเก่งบอกเลยนะคะ ใน 3 เดือนที่แล้วนะคะ ที่เขาให้ปิดแมสนะคะ ดีใจมาก เพราะว่าได้ปิดแมสได้ปกปิด แต่เราเป็นคนที่ อึดอัด เป็นคนที่ร้อนนะคะ พอเราปิดแมสมันก็ยิ่งทำให้นะคะ มันหุ้มใช่ไหมคะ มันห่อหุ้ม มันทำให้เป็นสิวนะคะ มันทำให้เป็นสิวเยอะมากนะคะ เยอะจนไม่สามารถที่จะปิดแมสได้นะคะ หลังจากที่มันปิดแมสก็คือโอเคแหละนะคะ ในระยะหนึ่งนะคะ ต้องขอบคุณน้อง ต้องขอบคุณสินค้าตัวนี้จริงๆนะคะ ที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะ มันทำให้นะคะ มันเปลี่ยนแปลงใบหน้าของเราจริงๆ วันนี้เราไม่ได้ต้องการให้ทุกคนนะคะ ในร้อยนี้เชื่อนะคะ ไม่ต้องการให้ทุกคนเชื่อแต่ถ้าในร้อยเชื่อเราสักหนึ่งคนนะคะ แล้วลองเอาตัวนี้ไปใช้นะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงของคุณ เปลี่ยนแปลงใบหน้าของคุณได้จริงๆนะคะ จากนอนดูมันเป็นแบบระยะเวลานะคะ 1 เดือน นอนดูสินค้าตัวนี้นะคะ 1 เดือน โดยที่ไม่สนใจเลยว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะคะ เพราะว่าเคยผ่านมาหลายตัวแล้ว หลายยี่ห้อแล้วนะคะ หน้าก็ยังเสีย หน้าก็ยังพัง ลูกก็ไม่กล้าเข้าใกล้ ผัวก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ วันนี้นะคะจะ 40 แล้วนะคะ ลองมาดูกันว่าหน้าเราดีขึ้นแค่ไหนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กับสบู่ P Herb นะคะ 1 ก้อน 60 กรัม ในราคา 129 บาท ค่าจัดส่งเริ่มต้น 30 บาทนะคะ ใครที่อยากจะทดลองนะคะ วันนี้ยังไม่ต้องเชื่อนะคะ ลองดูก่อนเนาะ ลองดูก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ใครที่มากดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ นี่หน้าสดๆเลยนะคะ นี่นะคะ ดีขึ้นเยอะนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย